สวัสดีตอนเย็นๆ สวัสดีตอนแลงอะเจ้าวันนี้พาพี่โฟกมา วิ่ง เดี๋ยวเราจะมาดูบรรยากาศ ตอนแลงๆที่กว้านนะเจ้า วอร์มวอร์มวอร์ม วอร์มก่อนวิ่ง น่าจะยาว เป็นอันเขาฮ้องว่าอันที่วิ่งใหม่สำหรับ เจ้าพะเยานะเจ้า เป็นสวนสาธารณะที่เปิ้นแปลงสร้างใหม่แล้วก็ก็เลยมาลอง ลองดูสถานที่ใหม่ มา ไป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 
น่าดีกว่า รอบแรกจะเดินมาก่อนหรือว่าวิ่งไปเลย
เดี๋ยว
อะ
นี่นะคะ นี่นะคะ
วิ่งไปก่อนเลยหรือว่า
ค่อยๆไป ค่อยๆไปเนี่ยเราก็จะมาชมบรรยากาศข้างกวานด้วยนะคะ ไปทางไหน พี่โฟกจะไปทางไหน
ก็วิ่งไปเลย ตามพี่คนนั้นไป
ตามพี่คนนั้นไปไป
คนนู้นอ่ะ
เออ แม่ก็จะ แม่ก็จะค่อยๆเดินตามไป แม่ก็จะเดิน ตามพี่ไปนะคะ พี่วิ่งไปนู่นแล้ว เรามาดูบรรยากาศ ข้างๆ รอบๆ สวยๆ สวยๆ วิว วิวที่ข้างกวานนะคะ เป็นสวนสาธารณะที่สร้างใหม่ บรรยากาศ ไปไหน ไปนู่นแล้วหายไปนู่นแล้วค่ะ คนวิ่งนำหน้าไปนู่นแล้ว โอ้มาเจอลุงกินน้ำนะคะ
อีกสองรอบนะ
สองรอบ บรรยากาศตอนเย็นๆก็บอกนางบอกขออีกสองรอบ นี่เก็บบรรยากาศ มาให้ดูตอนเย็นๆของกวานนะคะ สวนสาธารณะใหม่ยังยังไม่สมบูรณ์แบบ ไปนู่นแล้ว ยังไงก็ฝากติดตามกด ซับสไครบ์ ให้หน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ